ข่าววินัยเที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2563 โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเที่ยงคืนนี้กันดีกว่านะผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเที่ยงคืนนี้ เลสเตอร์เตรียมเซ็นสัญญา 3 ปีแข้งไทยทีมชาติฝรั่งเศส โดยทางเลสเตอร์ซิตี้นะผมทีมดังของศึกฟุตบอลอังกฤษนะฮะเตรียมเซ็นสัญญากับทางธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร กองกลางสัญชาติไทยฝรั่งเศสวัย 20 ปีเป็นเวลา 3 ปีโดยเจ้าตัวรอตรวจร่างกายเป็นสมาชิกใหม่ของทีมจิ้งจอกสยาม โดยงานนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวมาว่าธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกองกลาง 2 สัญชาติไทยฝรั่งเศสวัย 20 ปีเศษคนนี้นะฮะของทีมน็อกซีในลีกฝรั่งเศสได้รับความสนใจจากทีมเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็อาจจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นนั้นล่าสุดมีรายงานข่าวมาว่าเลสเตอร์ซิตี้นั้นได้บรรลุข้อตกลงกับน้องเขาแล้วนะฮะและก็เตรียมที่จะเซ็นสัญญากันเป็นเวลา 3 ปีซึ่งตอนนี้ทางธนวัฒน์นั้นกำลังจะหมดสัญญากับทางน็อกซี่ในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้และกำลังรอที่จะตรวจร่างกายเป็นสมาชิกใหม่ของทีมจิ้งจอกสยามแล้ว สำหรับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรคนนี้ก็เป็นชาวไทยนะฮะแต่ย้ายตามครอบครัวไปอยู่ที่ฝรั่งเศสตั้งแต่เด็กแล้วจึงได้รับสัญชาติฝรั่งเศสและเล่นฟุตบอลระดับเยาวชนกับทีมน็อกซีจนถึงขั้นติดทีมชาติฝรั่งเศส U16 ปีและก็ U17 ปีมาแล้วทั้งนี้ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจะเข้าไปอยู่ในทีมเลสเตอร์ซิตี้ U23 ก่อนจากนั้นเขาต้องพิสูจน์ตนเองว่าเขาจะเหมาะสมกับทีมชุดใหญ่ต่อไปไหมซึ่งในเคสของธนวัฒน์นี้เขาสามารถลงเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้ใบ Work Permit เนื่องจากเขามีสัญชาติฝรั่งเศสอยู่แล้ว โอ้โหนะผมงานนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่และก็ข่าวดีของทางชาวไทยทุกๆคนนะฮะเพราะว่าเด็กไทยนะผมก็บอกแล้วนะฮะถ้ามีโอกาสได้ไปถึงยุโรปนะผมไปไกลอย่างแน่นอนนะฮะนี่นะผมน้องเขาได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าขนาดเลสเตอร์ซิตี้นะฮะยังสนใจในตัวเขาขนาดนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้เป็นการเปิดตลาดสู่ยุโรปของแท้เลยครับสู้ๆนะครับน้องถือว่าเป็นกำลังใจให้น้องเขานะฮะและก็ทุกคนนะผมรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อที่จะให้กำลังใจน้องเขากันด้วยนะครับสุดยอดจริงๆนะฮะโอ้โหผมพูดไปก็ขนลุกไปนะครับ ไม่ได้ว่าคนไทยนั้นจะไปดังอยู่ทางยุโรปได้นะครับผมนี่นะฮะน้องเขาทำให้เห็นแล้วว่าทำได้จริงๆเราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สมาคมฟุตบอลไทยและก็ไทยลีกเร่งประสานงานนำแข้งต่างชาติเข้าประเทศให้จงได้ โดยตามที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะและก็บริษัทไทยลีกจำกัดได้ดำเนินการประสานงานนะผมไปยังสโมสรฟุตบอลลีกอาชีพไทยลีก 1-3 เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือนำนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่ทีมชาวต่างชาติที่จะเข้ามาขึ้นทะเบียนและก็ฝึกซ้อมกับสโมสรหลังจากที่รัฐบาลนั้นมีมาตรการการผ่อนคลายสำหรับการฝึกซ้อมในประเภทกีฬาอันได้แก่ฟุตบอลฟุตซอลบาสเกตบอลและก็วอลเลย์บอล โดยนายผาทิตสุวพงศ์เลขาธิการสมาคมได้เปิดเผยถึงความคืบหน้านี้มาว่าหลังจากมีการประกาศจากทางสบคนะฮะเรื่องผ่อนคลายมาตรการต่างๆเพื่อให้การแข่งขันกีฬานั้นหรือฟุตบอลลีกอาชีพจะสามารถกลับมาแข่งขันกันตามที่วางแผนเอาไว้ได้ซึ่งสมาคมต้องการสนับสนุนการดำเนินงานของสโมสรโดยเตรียมการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในกรณีของการขออนุญาตนำนักกีฬาฟุตบอลนะฮะ และเจ้าหน้าที่ทีมชาวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทยเพื่อเตรียมฝึกซ้อมและเข้าร่วมการแข่งขันให้ทันในช่วงเดือนกันยายนนี้ ล่าสุดทางสมาคมนะผมได้ส่งเรื่องพร้อมรายชื่อนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมไปยังกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกท.นะฮะเป็นที่เรียบร้อย ทั้งนี้จากการสำรวจพบว่านักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่ทีมชาวต่างชาติที่แจ้งความประสงค์จะเดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยมีจำนวนทั้งสิ้น 78 คนจากทั้งหมด 35 สโมสรประกอบไปด้วยสโมสรไทยลีก 1 จำนวนก็คือ 12 สโมสร 40 คน สโมสรไทยลีก 2 จำนวน 7 สโมสร 15 คน สโมสรไทยลีก 3 จำนวน 16 สโมสร 22 คน และหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยอีก 1 คนครับ โดยนักกีฬานะผมและเจ้าหน้าที่ทีมชาวต่างชาติพบว่ามีจากหลายสัญชาติอาทิเช่นบราซิล ฝรั่งเศส เยอรมัน อังกฤษ เซอร์เบีย สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อิหร่าน มาเลเซีย และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งนี้การได้รับอนุญาตเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยนะฮะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกระทรวงการต่างประเทศและต้องปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขเป็นสำคัญนั่นเองสำหรับการเปิดลงทะเบียนนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่ทีมรอบพิเศษกำหนดไว้ในวันที่ 15 สิงหาคม ถึงวันที่ 7 กันยายนนั้นขณะที่ทางปฏิทินการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพและฟุตบอลถ้วยรายการต่างๆในฤดูกาล 2563 กำหนดไว้ดังต่อไปนี้ ฟุตบอลไทยลีก 1 จะเริ่มกลับมาแข่งขันวันที่ 12 กันยายนและจะปิดฤดูกาลวันที่ 15 พฤษภาคม ฟุตบอลไทยลีก 2 จะเริ่มกลับมาแข่งขันวันที่ 12 กันยายนและจะปิดฤดูกาลวันที่ 25 เมษายน ฟุตบอลไทยลีก 3 จะเริ่มกลับมาแข่งขันวันที่ 3 ตุลาคมและจะปิดฤดูกาลวันที่ 28 กุมภาพันธ์ เป็นว่างานนี้แข้งต่างชาตินะผมทุกๆคนนะฮะแล้วก็รวมทั้งสตาฟโค้ชและก็กุนซืออากิระนิชิโนะของทีมชาติไทยของเรานะฮะก็มีความประสงค์จะกลับมาที่ประเทศไทยแล้วต้องรอดูกันต่อไปว่าทางสมาคมนั้นจะสามารถพานักเตะทีมงานสตาฟโค้ชและก็กุนซือนั้นกลับมาให้เร็วที่สุดในช่วงไหนนะฮะยังไงก็ต้องรีบเร่งกันหน่อยนะครับเพราะว่าต้องรอกักตัวอีก15 วันเป็นอย่างน้อยอีกต่างหาก เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สมุทรปราการซิตี้ยืนยันเป้าหมายเดิมคว้าตั๋วเล่นแชมเปี้ยนลีก โดยทางเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้แห่งศึกไทยลีก 2020-2021 ภายใต้การบริหารงานของบิ๊กโจธเนศพานิชชีวะประธานบริหารสโมสรสมุทรปราการซิตี้พร้อมด้วยคุณเจี๊ยบสิริมาพานิชชีวะผู้อำนวยการสโมสรโดยมีโค้ชมาสดะอิชิอิกุนซือมากประสบการณ์ชาวญี่ปุ่นทำหน้าที่คุมทัพโดยทีมเริ่มกลับมาฝึกซ้อมกันได้แล้วหลังวิกฤตการณ์โควิด -19 เริ่มคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นโดยล่าสุดนะผมทางเราได้สอบถามไปยังโค้ชกอล์ฟนะฮะณัฐพลกระจ่างโพผู้จัดการทีมสมุทรปราการซิตี้ที่ได้เผยถึงการกลับมาฝึกซ้อมของทีมและเป้าหมายที่วางเอาไว้หลังจากวิกฤตการณ์โควิด -19 นั้นจะกลับมาแข่งขันในวันที่ 12 กันยายนนี้มาว่า ตอนนี้ทีมกลับมาฝึกซ้อมกันแล้วแต่ยังไม่ได้อัดแน่นโปรแกรมการฝึกมามากมายเป็นรูปแบบการซ้อม2วันพัก1วันรวมถึงซ้อม3วันหยุด1วันซึ่งต่อจากนี้เข้าสู่เดือนใหม่จะพยายามควบคุมโปรแกรมการฝึกจากเบาไล่เป็นหนักเพื่อเข้าสู่โปรแกรมเตรียมทีมปรีซีซั่นเต็มรูปแบบนะครับ โดยที่โปรแกรมหยุดก็เพราะว่าโควิด -19 เล่นงานนะฮะแต่การกลับมาแข่งขันนัดที่ 5 ต่อไปจนจบฤดูกาลผู้บริหารสโมสรสมุทรปราการซิตี้ทุกฝ่ายรวมถึงทีมงานโค้ชเราจะตั้งเป้ามาว่ายังเหมือนเดิมคือการลุ้นไปเล่นในเวทีสโมสรเอเชียหรือว่า AFC Champions League ให้จงได้โดยเฉพาะการลุ้นจบอันดับ1ใน4เลกแรกของศึกไทยลีกฤดูกาลนี้ที่จะได้สิทธิ์ไปเล่น AFC Champions League 2021 ทันทีซึ่งเราจะพยายามทำให้จงได้เพราะถือเป็นความหวังของสโมสรและจะเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรกับถ้วยเอเชียอีกด้วยนะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ทางสมุทรปราการซิตี้ก็หวังเอาไว้เหมือนกันนะฮะถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ขอให้เป็นไปตามนั้นก็แล้วกันนะครับโอ้โหสู้ๆนะฮะทุกๆทีม เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ไม่พลิกโผออสเตรเลียควงนิวซีแลนด์จัดบอลโลกหญิง โดยทางสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่านะครับประกาศเลือกเจ้าภาพฟุตบอลหญิงนะฮะชิงแชมป์โลกปี 2023 เมื่อวันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยฟีฟ่าเลือกออสเตรเลียและก็นิวซีแลนด์เจ้าภาพร่วมให้เป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันในรอบสุดท้ายในปี 2023 นี้ด้วยการโหวตของคณะกรรมการการคัดเลือกทั้งหมด 35 เสียงออสเตรเลียและก็นิวซีแลนด์ที่เสนอชื่อขอจัดเป็นเจ้าภาพนะผมร่วมกับจากการแข่งขันเอาชนะโคลอมเบียไป 22-13 เสียงคว้าสิทธิ์เป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันปี 2023 ได้สำเร็จนั่นเอง โดยในการจัดการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2023 ฟีฟ่าได้เพิ่มทีมจากเดิม 24 ทีมนะฮะ เป็นทั้งหมด 32 ทีมในรอบสุดท้าย เพิ่มมาจากเดิมทั้งหมด 8 ทีม ในส่วนของโควต้าเดิม 24 ทีม รอบสุดท้ายยุโรปเป็น 8 ทีม เอเชีย 5 ทีม อเมริกาใต้ 3 ทีม คอนคาเคฟ 3 ทีม แอฟริกาใต้ 3 ทีม โอเชียเนีย 1 ทีม และก็เจ้าภาพอีก 1 ทีมนะฮะ การเพิ่มทีมในรอบสุดท้ายทำให้แต่ละทวีปจะได้โควต้าเพิ่มขึ้น ซึ่งจะมีการแจกแจงรายละเอียดกันอีกครั้ง ทั้งนี้ออสเตรเลียและก็นิวซีแลนด์ได้รับการเลือกให้เป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันได้ยื่นสนามแข่งขันทั้งหมด 12 สนาม ใช้สำหรับการแข่งขันนะฮะออสเตรเลียใช้ 7 เมืองในการจัดการแข่งขัน ประกอบไปด้วยซิดนีย์ เมลเบิร์น บริสเบน นิวคาสเซิล เพิร์ล บรูเซสตัน เอดิเลกส่วนนิวซีแลนด์ 5 เมืองประกอบไปด้วยอัคแลนด์ เวลลิงตัน ดูเนดีน ฮามิลตัน คริสเซิร์ฟ ซึ่งการจัดการแข่งขันจะจัดขึ้นในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคมปี 2523 สำหรับทวีปเอเชียจะใช้ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียปี 2022 ที่อินเดียเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนปี 2022 นะฮะ ซึ่งเป็นการคัดเลือกทีมไปชิงแชมป์โลก เดิมทีการแข่งขันในรอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนั้นจะมีอยู่ 8 ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน แต่ในปี 2022 จะเพิ่มทีมในรอบสุดท้ายเป็นทั้งหมด 12 ทีม โดยในการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกรอบสุดท้าย ทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบสุดท้ายต่อเนื่องมาแล้ว 2 สมัย ในปี 2015 ที่แคนาดา และก็ปี 2019 ที่ฝรั่งเศสนั่นเอง เป็นว่างานนี้ผมก็เป็นทางทีมดูโอก็แล้วกันนะฮะ ออสเตรเลียก็ควงนิวซีแลนด์จัดบอลหญิงโลกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นแต่ว่างานนี้ออสเตรเลียก็ควงทางนิวซีแลนด์จัดบอลโลกหญิงไปเป็นที่เรียบร้อยยังไงผมก็อยากเห็นฟุตบอลหญิงนะผมของทีมชาติไทยนะฮะได้ไปลุยศึกฟุตบอลโลกหญิงนี้อีกสักครั้งหนึ่งครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยหญิงทีมชาติไทยชายและก็ทุกๆทีมของทีมชาติไทยกันเลยครับ ยังไงพวกเราก็เป็นกำลังใจให้เสมอครับสู้ๆนะฮะทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย และนี่ก็เป็นข่าววินัยเที่ยงคืนฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2563 โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ